สบายดีพี่น้อง ตอนนี้ก็มาแต่ซักยาเด้อพี่น้อง ซักยากันโควิด
มันจะฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้ว
แม่น ฉีดวัคซีนพี่น้องเอ้ย
น้ำสมน้ำหวานมากิน
ป้องกันโควิด แบบดินเวียนนิดหนึ่งพี่น้อง
เออน้ำเคี้ยวอะไร
เดี๋ยวซื้อยังไงอ้วนนี่ ก็ซื้อขนมมาให้น้องทองน้อง
กระแลมกระแลม
เออกระแลมเนาะ
กระแลมหมักแอปเปิ้ล เอา เออเอา ผู้ละอันกระแลมแมงกระเบื้อน่ะบ่มี ก็เลยซื้อตัวนี้ผู้ละอันมันแข็งฮ้อนพี่น้องเอ้ย โอ้ ตายมันจะซื้อ
ก่อนเนาะ ก็ได้ซื้อหมอนข้างเด้อพี่น้องเด้อ มาให้กันหน้า
ญาติกัน
ว่าญาติกันมันมาพกอันหนึ่ง เวลากะหน้าขวงอย่าไปแทงทองตาอ้นบ่ได้นะ
มาพี่
ตาอ้นเพิ่นก็สิจับนำมาเด้อพี่น้องเด้อ โดยกับพี่นมก่อนซื้อหยังนั่นนี่
กินน้ำเป๊ปซี่ อันเจ้าก็อยากบ่เป๊ปซี่กินกระแลมยังอยากเป๊ปซี่ กดเอาเลยเด้ <laughs> ดึงออกก็บ่ออกได้กอดเอาเลยเดี๋ยวในบาทนี่
เออ ตายละ
โอ้ตายแหละ ซื้อได้อันนี้
ไม่พลอย
ไม่พอให้กวดล้างบ้าน
เท่าใดเนาะ
15,000 50 บาท
50 บาทเนาะ ซื้อสาดพี่น้อง
ได้สาดปูนั่งเวลาเราจะไปกินอยู่ห่มนั่นห่มนี่แล้วก็เหน็บใส่ขี้แห้งไป
เป็นไรพกผ้าเนาะ
เออ
ง่ายๆ
พกพา ก็ได้เด้อสาดอันที่มาปูอันนี้พี่น้อง ปูโต๊ะ มือได้ก็ลืมอันนี้นะ
เออ
ที่ปูโต๊ะอันกับข้าวนี่แหละกับโต๊ะ ที่ว่าปูนั่งที่ข้าวนั่นให้ตาหน้าเป็นคนเห็ด
เดี๋ยวพี่จังหน่อยก็น่าจัดการพี่น้องพักผ่อนหน่อยหนึ่งก่อน ฉีดยาแล้วหมอให้พักผ่อนเนาะ ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด เอาสิมาปูเตียงเด้อพี่น้องเด้อ ปูเตียงก่อน
ยัง
บ่พอจึง
ซื้อใหม่อีก
ซื้อใหม่อีกพอน่าจะพอ
ป้าขันคิดเผื่อเตียงนั่น10 เมตร ปูเตียงนั่งเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็หาน้ำมาต่อ ฟ้าไปหาเก็บฟ้าเบี้ยให้แม่ไป
บ่ตอกก็ได้ มันเจ็บไปแล้วเนี่ยบ่ตอก
ฮะ
มันเจ็บ
อ้าวมันก็ไหลแล้วเจ้าก็เว้าไปแล้ว ตอกนี่ตอกสุดๆมานี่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 
บัดนี้เราสิมาตัดเด้อพี่น้องเด้อ
อย่าตัดอันนั้นโพด เอาลงไปให้มันได้โตกหาเบียร์ใส่เข้าใจบ่
เดี๋ยวขวดคาเบียร์เลย
เออ เดี๋ยวให้คนดึงซะก่อน นี่ ถ้าว่าได้พับมันจบมันงามเดี๋ยว
เดี๋ยวนี่คาเบียร์
ได้บ่
มาตัดตามห้อยมันเลย
พอดีว่าอะไร
อีกวันหนึ่งพี่น้อง
ปลาเบียร์และหันมาทางนี้เด้สวรรค์
เอออยู่ในกันได้อยู่มันโยนเงินได้อยู่
นิดหนึ่งเนี่ยหันตัดมันจับสั่นโพดมาเอ้ย
เออบัดนี้
เฮ็ดหยังก็ต้องเฮ็ดมันจบมันงามแต่ว่า
พอดีพอดี
โอ้ยสั่นโพดเด็ดตัดนี่ก็ได้
บ่พาพี่ได้อยู่ ดึงยืดได้อยู่แบบนี้
เอาดึงไปทางกระลุดทางนี้
เออพอเสร็จดอกพอมีวิธีเขาดอก
เขาจะมาต่อเพิ่มมันก็เกาะกระโปรงกระเปงเลย
บ่ตอกทางลมหมดละ
ตัดตัวนี้ให้มันยาวถึงกว่าเก่าเด้อ
อะไรริ้ว
เบิ่งฮะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งก่อนจะตัดดู เอ้าเจ้าคือสิเสียดายสาดผักของนี่
ตัดให้มันซื่อๆแน่
ต้องห่อ
หยิบมาเลย
ฉีกมาเลย
ทางนี้เนาะความตา
ที่ช่างตัดสันโอ้ยตาย
ได้แล้ว
มันโบงาม โอ้ยเห็นหูจับนะแม่ ดึงไปดู มันมีหย่อนลงจักน้อยหนึ่งแน่ ตอกมันก็อยู่
ตัวนี้ละงามละ
บ่ได้บ่ได้งามเด้อ
เด็กตีแจกวางนี่ เอาไม่มอบมาตีนะ
มันแทบจะบ่ถึงเลยพวก
เดี๋ยวได้อยู่
บ่ได้
ตอกแล้วพี่น้องเลย
มันก็เหลือที่ได้ปูโต๊ะทั้งเทิงนั่น เห็นแล้วเห็นแล้วยังมาถอดออกอันนี้
มาจับดูนี่ ดึงดึงดึงจริง ประมาณนั้น อยู่กันเนาะ เบิ่งก่อน
มันก็โผล่ขึ้นแล้วเฮ้ย บ่พอใส่โต๊ะน้อยซ้ำอันพี่น้อง พับเอาพับแต่ละแจแต่ตอกเอาค่ะว่า ตอกเป็นแจเออพับไม่น่ากัน
พับเลยกันอยู่จากกันเลย
เออ
ฮะ
แล้วก็ตอกตะปูแน่เห็นว่า
อ๋อโยนใส่ก็ได้ ตัวนี้ก็ได้ละบ่เสียหรอก
มันก็บ่งามแล้วมันก็ฟื้นบ่ตอก
เอาขอพับ น้ำทำไมกันสบายหรอ
มันจูกันดูเลย ฟังเป็น มันคือบ่เจ็บ มันคือเจ็บ มันคือเจ็บ มาหามขึ้นมา มันก็พึ่งแล้วนี่ได้แบบนี้
อะไรเห็นทีหลังเนาะ
เอาขึ้นมา
เปิดแล้วก่อน
โอ้โอ้แต่
แต่บ่แห้ง
หัก บ่แห้งแล้ว พอมันจะแห้งยัง หักแล้วสวยมีอันนัก
เก็บขึ้นมา ตอนนี้ก็เฮ็ดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อผ้ามาปูโต๊ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วบัดนี้ก็มันแป้นแพ้มันมืออยู่เนาะ อนามัยก็สิสบาย กระโหลกนี้สิไปซื้อใหม่เนาะไปตาเข้าตลาดใหม่โลดเนาะ เพราะมันดอกแล้วตอนนี้
ดอกแล้วบ่
ดอกแล้ว
เออ
เดี๋ยวพี่น้อง กรอบแล้ว บัดนี้ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ทั้งโต๊ะและก็เตียงเนาะ
มันหก
6 เมตร
มันห่างก่อน
งามเลยพี่น้องมันอ่ะคลิปนี้ก็น่าก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกาน้าเด้อพี่น้อง อ่ะคลิปหน้าเจอกันคลิปนี้บ๊ายบาย